โอ้สมปลาเลี้ยงอีเนาะโอ้
เอา
โอ้พี่เอ้ย สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อันมีโอกาสมา บ้านสวน บ้านสวนพระเอกต๊ะจตุพลรอบที่สองที่ข่อยมา ว่าสิมากินข้าวน้ำเพิ่นล่ะแต่ว่าก็อดบ่ได้ก็เลยแวะกินข้าวกลางทางก็เลยมา เออ มาฮอดก็ จักว่าใส่คนบุมาน้ำพ่อใหญ่เสิร์ชพ่อใหญ่เสิร์ชตลกศิลปินผู้ไทยนี่ล่ะ อืมมาฮอดก็โอ้ยบรรยากาศทุ่งนาเพิ่นบางรอบนึงมาเทื่อนึงล่ะดนเติบบ่ได้มาอีกบัดนี้ก็ขึ้นมาอีกไปสิพามาหาเพิ่นใส่ผู้ได้ยินข่าวว่าอันพายุเขาวังนึงหลังคาออกพะนะ ก็เลยมาเบิ่งสิเป็นจังไดบุ นี่หลังคาเอาคือว่าหลังคาออกคือยังอยู่คือเก่าอยู่แท้นี่ เฮ้ยเฮ้ยเสียงแว่วๆโอ้โหผู้ใดเห็นแต่หลังไวๆ บ้านสวนบ้านสวน บ้านสวนพระเอกต๊ะจตุพลโอ้นี่ออกอีหลีนี่เห็นห้อยอยู่นี่ แม่นออกคือบ่แม่นมั่ง เอาอันคือมุ้งแล้วนี่ของใหม่ตินี่
ของไม่มันถึกผู้เฒ่าเพิ่นว่ามุ่งเนี่ยก็เลยเฒ่ามุ่งเลย
เอามุ้งจะได้มุ้งแต่ทักเทิงคือบ่มุ้งใส่ฮะนี่
บ่มีลบเนาะ
โอ้ย
อยู่ซั่นล่ะบ่เป็นหยังเด้อหรอก
ในมาฮอดกันเลี้ยงงัวคือเก่า โอ้ยรถลาปลาข้างเพิ่น ทั้งรถกระบะทั้งรถไถป้าดเจ้าลำซ้ำปนติพี่ ดำหน้าทวนทวนเอา ไปพามันเข้าคอก
เอาจูงมาตัวนี้เจ้า
ไอ้จูงไงว่าจูงว่าจะได้ฮะนี่
ดึง
เอาตัวไหนเขาก้อนเนี่ยพร้อมกันตี
เอาแม่มันตัวมันสิไปนี่นี่ไหม
ใส่แม่มัน นั่นนั่นแม่มันบ่
มันว่าถือค้อนกู
แม่มันไปแต่เสียของกันแท่นอบาด
เอา บ่เคยกินบ่ข้าวโพดนี่ไหม บักกูตัดให้แท้ๆคนบ่สิแตกเลยเหรอ
นี่
โอ้ย
บอกกับมันมวนๆบอกกับง่วนนั่น
บ่น้ำมวนดอกบ่ให้เห็นจังเรียนไป โอ้ย
โอ้ย
มันอีนี่ เย็น
ไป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  เกือบเกือบบักเงาะยังมันอยู่นี่ฮะนี่
ข้าวโพดนี่มันกิน
เกือบบักเงาะตัวนี้
แม่นเกี่ยวหญ้ามาเท่า
เอา โอ้ยใส่หอดขึ้นห้านใส่หอดเกี่ยวหญ้า เปิดคอกให้มันไปเหรอเบิ่งนึงก็เสียของขาอยู่บัดนี้เอา เบิ่งล่ะเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเร็วเบิ่งเร็วเบิ่งเร็วเร็ว ใส่คือว่าหลังคาออกมันอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
พูดหรือกลางน้ำเพิ่นบ่พุ่นอยู่สาพุ่น
นี่ โอ้อยู่กลางห้องน้ำนั่น
แม่น
โอ้ โอ้เนี่ยเนี่ย
แม่น
แม่มึงเฮ็ดจะได้ระบาดเดี๋ยวขึ้นมาแม่นี่บ่ทันเอาขึ้นมาเบิดตัวเนี่ย
แม่นเนี่ยรถไถดึงขึ้นมา
กระเบี้ยงกับไปเพราะกระเบี้ยง
แม่นมุนหมดแล้วไปหมดหลังเลยเนาะ
สิขึ้นเอาขึ้นจังไดก่อนนี่
เอาเสื้อผูกต่อรถไถลาก
เสือกผูกรถไถลากขึ้น
แม่น
คอกงัว อืม โอ้ย อ้าวฮอดหมองแล้วลูกเอ้ยโอ้ย บามันพี่น้องสี่ตัวนี่เบิดแสนหนึ่งติ
ได้สองแสนพุ่น
สองแสนเนี่ย
อืม
โอ้
แสนกว่า ตัวหนึ่งขายแล้ว
คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่เป็นคนมีเงินได้พี่น้องเอ้ยเห็นว่าธรรมดาเด้ ยังหยำมาเป็นตาแซ่บแต่สู้ อืม ครับนี่เป็นบ้านสวน สวนพระเอกตะโดดๆได้มีโอกาสมายามเพิ่น เออ โอ้ เอาเฮ็ดอีหยังบาดนี่
เอาปลาสักตัวเนี่ย
อีหยังนี่ห้ำบ่
ห้ามกับข้าวเหนียวก็บ่มีหัวอาหารเลย
ปลาเพิ่นเลี้ยงหลายหลายปลาพระเอกตะ
ลงไปบ่ได้เนาะแหบขา
จตุพล
ปล่อยผู้แนวปลา
ฮะ
ไปปล่อยทุกแนวปลา
มีปลาหยังนี่
ปลากระป๋องก็มี
ห้วย
ปลา ปลาจองโกก็มี ปล่อยฮอดปลากระป๋องมาแล้วเรื่องปล่อยปลามาแล้ว
ปล่อยคักปล่อยแน่พันบ่
ปล่อยมันปล่อยฮอดปลากระป๋องปลาจองโกก็ปล่อย
บัดโธ่
<laughs> คักอีหลี
ยังไงหรือว่า
ก่อนต้องก่อน
โอ้ยมันบ่มีวิธีเฮ็ดแนวอื่นบ่เดี๋ยวนี้ อันนี้เอาโยนอะไรให้อะไรนี่
ห้ำ
ให้ปลาเหรอ
มีปลาหรือบ้านน้อง
อุ้ยน้ำคือบกคักแท้สูบมันบ่นี่
บ่แล้วน้ำเก่ามันน้ำบนไม้ไว้ไทยออกอยู่สูบออกเอาปลาเรา
เบ็ดกูบุญเอาเบ็ดกอเบ็ดกู
โอ้
โอ้ย ผู้หนึ่งเสี้ยนเบ็ดผู้หนึ่งเสี้ยนแหให้มันได้ต้มเด้อ มื้อแลงนี่ โอ้ยเอาจะเออว่านแหนี่คืออยู่นี่ เอายองเอา นั่น
ตะเพียนไหลปุ่นไฟจวดจวดอยู่เห็นบ่
หมออาบน้ำมันก่อน
โอ้ยคิดบ่ครับตัวใหญ่พร้อม
เอาขึ้นมาเบิ่ง
ซื้อตัวยังขอไฟจวดจวดขึ้นคุณมันตำแหได้เลย นี่จะดีได้ปล่อยคุณเดียวเอาแต่ตัวใหญ่
เนี่ยตัวน้อยพูดน่ะ โอ้สมปลาเลี้ยงอีเนาะโอ้
เอา
โอ้พี่เอ้ย
เชิดเอาไว้เชิด
โอ้ยมันกับปลาเลี้ยง
ตัวนี้มันกินไรใช่ยัง
ต้มซดน้ำเอาซดน้ำแซ่บๆ ปลาขาว โอ้ยเนาะมันสิบ่
เอาเลี้ยงดิปลาปล่อยเหรอที่มันออกแม่แพ้ลูกเลยนี่ปลาซ้ำนี่
เอาดิเรียกเอาเรียกเอาตัวตัวยังไงมันไว้นี่
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนคือตัวเดียวจ้ะ
โอ้ยปลาขาวเหยาเด้อเอาแต่ปลาตะเพียน
มีปลาตายบ่พี่
เอาตัวตัวนี้พอตัวตัวสองตัวพอแล้ว
ปลาคอเขาไปไต่มันขึ้นตอน
อัน
นั่งบ่วะ
ปลาไต่บ่
โอ้คนต้มกินหมดหรอ
ปลาไต้
อืม เดี๋ยวที่ตัวขึ้นนี้ตัวต้มงาม
โอ้ปลาไปเสิร์ฟกันไหนบ่น่ะ
อืม
ปลาปลาในตัน
เอาปลดเอา
ยังเลย
<laughs>
เออปลาในตันตัวโอ้
ปลาตะเพียนตัวนี้โอ้ไข่บ่ไรเลยเชื่อนี่
ไข่ดิ
มัน
ไข่หลายตัวดอก
จะเสียดายเนาะ
บ่กลางหลายอยู่ปลานี่
นั่นดู มันมีไข่สุดตัว
อืม
ไข่สุดตัวนั่น
บัวมันได้จังสิมาเอาได้เชื่อเนาะ
โอ้ย
เอารถข่อยไปให้เบียร์ข่อยบ้านให้เรา ตอนนี้มันยังเสียตัวเองกิน
อันนี้สุดคู่หนึ่งก็แซ่บ ดีขนาดตัว
โอ้ปลาตะอันนี้ปลาบ่ปลาขาวติ
บ่เลยปลาเทียน
ก้างหลายบ่ซุมนี่
บ่บ่หลายซ้ำนี่
ระวังมันปากเลียนยาวๆมัน
หลายหลายกว่าปลานิล ต้องดูดต้องน้ำมัน
นี่ใส่อันนี้สูงๆกว่านี้บ่มีติ
บ่หมดแล้ว ถังสีหมดแล้ว จะสีซ้ำ
โอ้
ปลาปลาตอง
นี่ปลาอิหยังนั่นผงๆนั่น
ถึง ครับ
มันจับได้ อืม โอ้ สิละเลี้ยงปลาแล้วว่านกินได้แน่น้องชายเจ้าของรถ
จะไม่ได้ไปหาซื้อครับ
อืมมันจะได้ไปหาซื้อยาก
พออย่าไปไหมล่ะ พอแล้ว
เออ พอแล้วล่ะ มันสิออกจังใดเดี๋ยวมันก็บ่ปลดออก อือ พอแล้วเอาพอกินพออย่าปล่อยมันไป มันสิบ่ไปหาผู้อื่นนะติ ทำไมคือรถน้ำได้นี่
ตัวนึงคนห้าดิตุ่ม บ่
กินบ่เบิดดอกซ้ำนี่พอแล้ว โอ้ย
เอาคู่ขึ้นไปคู่ขึ้นไป
กูจะไหน
มันบีบ
ฆ่าจะว่าฆ่าอีหยังแหน่น้ำข่อยนี่
เอาปลดซะก่อน
ปลดจะได้
ปลดโทรศัพท์
โอ้ย ปลดกะสิได้ท้ายเขาเห็นน่ะ
มันจะดูดมันจะตกน้ำอีก
อันเดมือบ่ถึงในบาดนี่
ไปก่อนดิดงลงน้ำก่อนเอาขึ้นไป ปล่อยปลาก่อนปลาดิเสียชีวิตก่อน
ยากเว้ย เอาพี่น้องได้ละบาดนี่ อันเล็กๆน้อยๆเอามาฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอได้เด้อ เออ จังอันมาอันพี่ให้น้องเบิ่งผู้จักสิว่าความใดเราขอก็ได้เอาซับดีละพอกันคลิปหน้า เนาะขอบคุณครับ